ไป นำดอกไม้มาแล้วนะครับไปเวียนเทียนก็ขอเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะครับก็เช่าบูชา
บูชากันขอโชคลาภกันไป ตามที่ใจเราต้องการนะครับมาสมมติกราบไหว้พระประธานว่าจะกราบไหว้พ่อปู่แม่ ทำตัวให้สุขภาพให้ถูกต้องเรียบร้อย ถ้าเราเรามาผิดตัวเรามาทำอะไรที่ผิดรูปแบบที่เรามีอยู่ก็เราอาจเป็นอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่แน่ครับเราบอกแล้วว่า หากว่าจะไปที่เขาต้องการมาจะขอโชคลาภอย่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราก็กราบไหว้บูชากันก็ขอโชคขอลาภกัน เราก็ไปกราบไหว้บูชาเจ้าชาติรัตะมีพ่อปู่เสือมีหลวงปู่แม้น เรากราบได้ที่กราบไหว้บูชาว่าเป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับ
วัดเขาเจดีย์เนี่ยได้มีสิ่งปลูกสร้างอย่างอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างไรบ้างครับ
ก็ ที่อยู่นี้ก็เราได้ ทำการก่อสร้างฐานเจดีย์เพราะว่าฐานเจดีย์เนี่ยพังลงมาหมด
ครับ
ไม่สามารถที่จะขึ้นเวียนด้านบนได้
อืม
เราก็รีบทำฐานเจดีย์ให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะให้ บรรดานักบุญมาจะได้ขึ้นไปเวียนไปกราบไหว้บนนู้น
อืม
และ เวลานี้ก็ทำการก่อสร้างที่จะไว้พระพุทธรูปห้าองค์พระแก้วมรกตที่ทางกรุงเทพเอามามอบให้
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับต่อไปก็ อีกไม่กี่วันเมื่อ หลังนี้เสร็จแล้วก็จะทำศาลาหลวงพ่อแม้นี้แหละ
อ๋อ
นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นใหญ่โตใช่ไหม
ทำให้ถาวรทำให้แข็งแรงกว่านี้ใช่ไหมครับ
ทำให้ถาวรที่บรรดาพี่น้องมานั่งไม่ร้อนไม่อะไร
อืม
ก็ทำหลวงพ่อแม้น
ครับ
และต่อไปก็จะเทถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยขึ้นมา
ขึ้นมาเลย
ครับขึ้นมา
อ๋อ นี่คือ
แล้วก็ ด้านหน้าอีก ก็จะเทถนนคอนกรีตให้หมด
อืม
ก็โดยปัจจัยของบรรดาพี่น้องที่ชาวพุทธที่มาร่วมเนี่ยมาช่วยมาบริจาค
อ๋อครับครับผม
นะครับ
อ๋อนี่ครับตรงตรงนี้ใช่ไหมลุงฤทธิ์ที่ที่ต้องต้องต่อเติมเพิ่มเติมใช่ไหมฮะต้องต้องลาด
ครับ
เทปูนเหรอครับ
ราดปูนหมดปรับพื้นที่แล้วก็ราดปูนหมดเลยไม่ให้เป็นฝุ่น เพราะว่าถ้า
อืม
ลมมาเนี่ยคนที่ขึ้นมาไหว้ฝุ่นมันตลบไปหมดแหละ
ครับ
ทีนี้เราต้องราดปูนนะ
ครับ
ราดปูน
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ทำจนสำเร็จ บรรดาพี่น้องที่ยังมาเราก็ต้องต้อนรับกันอยู่
ครับ
ได้ตังจาก พี่น้องของเราก็ ทำไปเรื่อยๆสิ่งที่ทำได้
อืม ตอนนี้หลังหลังคาของเอ่อพระพุทธรูปนะครับ
พระพุทธรูป
ก็ก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้อืม
เมื่อก่อนลูกโดนเนี่ยมันลงพรุนไปหมดเลย
ครับ
ฝนตกเปียกไปถึงพระพุทธรูปเลย
อืม
ก็รีบเอาตรงนี้ก่อน พอตรงนี้เสร็จก็เอาฐานเจดีย์
ครับ
เพราะว่าเราจะไว้ไม่ได้พระตากฝนตากแดดอยู่
ครับ
อย่างนั้น
อันนี้เท่าที่สังเกตเห็นเนี่ยจะมีจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยเข้ามาถวายขนมตรงนี้ครับมันหมายหมายถึงอะไรครับลุง
ครับ
เดี๋ยวใครใครนะครับที่ที่มาถวาย
อ่าอยู่ที่ อยู่เกาะสมุยสุราษฎร์
อ๋อ
เป็นเป็นผู้หญิง ที่นี่เขามาเที่ยวที่นี่แหละ
ครับ
พอเที่ยวที่นี่ไม่ทราบว่าเขาจะพูดอย่างไรเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบแต่พอกลับไปบ้านเขา เพ้อกับสถานที่นี่ ที่นี่
เพอว่า
ที่ อ่าที่อยู่นี่ก็
เพอว่าไง
แล้วก็เขาก็มาแก้บน
เขาเขาเล่าให้ฟังไหมว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เอา ขนมมาถวายครับ
ก็มามาแก้บนมาออกชื่อให้มันหายกังวลนะ
อ๋อเหมือนว่าเขามีมีความผูกพันกับที่นี่ด้วยหรือเปล่า
ให้หายกังวลนะ เออมีความผูกพันกับที่นี่
แล้วเห็นว่ามีมี มีว่ามีเจอเด็กเจออะไรยังไงครับลุงจุดไหน
ไอเด็กเนี่ยหลวงพ่อมาจากสุราษฎร์เนอะ
ครับ
แกเดินขึ้นมาจุดนู้นแล้วแกเห็นว่าเด็กวิ่งอยู่บนกุฏิหลังนี้แหละ
อื
แต่ธรรมดาเด็กไม่มีแต่ถ้าสมัยก่อนไม่รู้
ม อืม
แล้วก็แกเห็นว่าเด็กอยู่หลังนี้เสร็จแล้วก็แกไปเล่าผมที่โน้นว่า โยม กุฏหลังสุดนู้น อย่าลายนะว่าให้เด็กอยู่
คือไม่ให้รื้อ
แม่หรือ
อ๋อให้เด็กอยู่
อ่า อ่าถึงผมบอกว่าใช่จะไม่ลาย
เด็กกี่คนนะลุงที่ที่พระ
สามคนว่า
สามคนเหรอ
ครับ
การถวายขนมเนี่ยอาจจะเห็นเด็ก
ก็เป็นเด็กๆกัน
เขาเขาเขาอาจจะเห็นเด็กเหมือนที่พระ
นั่นแหละนั่นแหละ
พระท่านเห็น
ครับนี่แหละเอาขนมมาให้เอาน้ำมาให้
อ่าใช่
ไม่ขนมพามาให้เด็กๆก็
อืม ครับครับ
ที่อยู่บนสถานที่นี่
อืมครับครับ
ครับ ก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวก็
อ๋อเพิ่งถวายเมื่อกี้นี่เองเหรอ
ครับเมื่อกี้นี่
เป็นนักท่องเที่ยวนะชาวเกาะสมุยเนอะ
ครับ
จุดนี้เหรอจุดนี้เหรอที่ต้อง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 คอยระวังยังไงอะครับลุง
จุดนี้แหละ ครับ ก็ว่าระวังว่าอย่าให้พม่าหรือใครก็ตาม
ครับ
อย่าเอาธูปเทียนมาปักที่นี่ เพราะว่าถ้าปัก มันอาจจะไม่มีใครเห็นมันล้มพอล้มแล้ว ก็
อาจจะติดกับใบไม้ใบหญ้า
ใบใบไม้ใบแห้งเนี่ย
ไหม ทำให้ไฟลุกไหม้ได้ใช่ไหม
ควรลุกไหม้เราก็ทำไม่ทันเพราะน้ำมันก็ลำบากบนนี้พอติดแล้วเราไม่รู้ว่าจะเอาน้ำที่ไหนมาแล้วมาดับ
อืม อืมแต่ฝากเตือนไว้ใช่ไหมครับ
ดังนั้นก็เขียนหนังสือบอกพม่าว่าห้ามจุดไฟ แต่เดี๋ยวนี้มันก็รู้แล้วกันแล้วแหละใหม่ๆเนอะ
อืม ก็ก็ฝากเตือนไว้ใช่ไหมครับลุงนะแต่ว่าการการเคารพบูชาก็ยังเหมือนเดิมปกตินะนะ
ฝากเตือนไว้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับครับ
มากันก็เหมือนเดิม
ครับ
เนี่ยที่มันถูกกันแล้วมันเอานางรำบ้างแป้งบ้างเครื่องสำอาง ชุดมาให้ตรงนี้ นี่ก็ความเชื่อของมันนะ
อืม ถูกรางวัลนะนะ
นะถูกรางวัลถูกหวยถูกเบอร์นี่แหละ
ก็ นำสิ่งของมาถวายแก้บน
ครับ ครับ
ครับ
เป็นพันที่มัน รวมกันนะ
ครับ
เจดีย์เอามาใส่ไว้บางวันเป็นพัน
อ๋อเหรอคะ
แต่ก็พอข้างเย็นผมก็ให้เด็กมาดูแล้วก็พม่าไว้ให้มันรู้แต่เดี๋ยวนี้มันก็รู้แล้วมันไม่เอาแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ครับมัน
ไม่ค่ะ จะได้มีขนมให้เด็กบ้างที่บ้าน เออ มันจะปลูกอะ เอาเลยค่ะ ถึงหรือเปล่า
มามาให้ขึ้นบนถ้าตึงก็ให้ขึ้นบนมาเออเออเออนั่นแหละเอาได้แล้ว อีกสีผูกตรงไหนอ่ะ
หาที่ปลูก
เพื่อนเรามานี้เรามาด้วยกันจริงแต่เราถือว่าการขอโชคขอลาภด้วยตัวเราเองครับเราทำด้วยตัวเราเองเมื่อได้โชคและลาภจะมี
แดงหรือเขียว เนี่ย
พ่อตรงนี้ก่อน ต้องการเรื่องร่างกายของเราต้องการเรียนหนังสือให้เก่งๆก็ลูกขอไปเลยต้องการแม้ตรงนี้ก่อน ขอพรตรงนี้ก่อนเมื่อได้รับพรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลูก
แล้ววันวันนี้เรามามอบอ่าเรามาถวาย
อ่าเพราะว่าบางคนก็พูดไทยได้ก็พูดกันช่วย
ชุดไทยค่ะ
อืม
ประสานกันอ่าแล้วก็มาถือว่าเราก็เป็น
เอ่อวันก้อนมาแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลง
อ่า ชาวพุทธด้วยกันได้กราบศาสนาพุทธด้วยกันกราบไหว้พระเหมือนกันถือว่าเราเป็นคนอ่า
แล้วก็พอเดินมาดูก็ไม่มีใครค่ะก็เลย บนไว้ว่าถ้ามีโชคมีลาภจะซื้อชุดไทยมาถวายค่ะ
คนละต่างชาติก็จริง
แล้วก็ได้โชคได้ลาภ
แต่ถือว่าเรานับถือศาสนาพุทธด้วยกัน
ถูกหวย
เหรอ
นะครับ ขอให้
ค่ะ
อ๋อ
โชคลาภได้มีกันทุกคนนะครับ
แล้วก็ เลยซื้อชุดไทยมาถวายสองชุด
ก็ได้เอาไปแล้วจากตัวก็เอาไปแล้วนะ
เหรอแล้วเดินทางมาจากไหนครับ
ด้านล่างไม่ต้องประกาศนะบอกด้วย
เอ่อระนองค่ะอำเภอ
ระนองเหรอ
ด้านล่างไม่ต้องประกาศแล้วก็ได้รับ
กระบุรี ค่ะ
อืมอ๋อเราได้โชคได้ลาภจากจากได้ยินเสียง
แล้วนะครับบอกด้วย
ได้ยินเสียงค่ะ
น้องต้นบอกด้วยด้านล่างประสานลอยบอกไม่ต้องประกาศแล้ว
อืมแล้วก็ตอนนั้นพอได้ยินเสียงเนี่ยเราเราไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคที่ไหนตรงไหนไปหยิบลูกบอล
วันนี้ผู้รับเจ้าของมาเอาแล้วครับได้ประกาศไป เราก็บริการกันไวครับ
เออ
หรือว่าไง
บริการกันไว
มาค่ะเออไปฟันค่ะ
ต้องการที่ท่านมาลืมอะไรก็
เฮ้ย
ฟันได้เหล็ก
แล้วแต่
อ๋อหลังจากที่กลับกลับจากนี้ไปใช่ไหมหลังจากที่ได้ยินเสียงแล้ว
พี่อย่าลืมนะครับเอาพวงมาลัยนะนี่นี่พี่
ค่ะ แล้วก็ไปฟัน
ไปฝัน
พี่พี่นี่เดี๋ยวพอ
สามตัวตรงเลยค่ะ
พวงมาลัยนะหยิบพวงมาลัย
สามตัวตรงเลยเหรอ
ค่ะ
ไปถวายพ่อปู่นะหยิบไปเลยต้องการ
อ๋อได้เงินมาเท่าไหร่ประมาณ
หกหมื่น
โชคลาภ
หก
กว่าบาทค่ะ
ก็หยิบเลยเนี่ยพวง
หมื่นกว่าบาทเลยเนาะ
สองสองงวดก็เกือบเก้าหมื่นนะ
มาลัยคนละพวง
สองงวดเกือบเก้าหมื่นค่ะ
หยิบไปได้แล้วได้แล้ว
สองงวดเลยเหรอสองงวดติดเลยเหรอ
ค่ะ
เขาเจ้าตัวมาเอาแล้ว
ใช่ค่ะ
เก้าหมื่นนะนะ
เราวันนี้บอกเล่าของจ้าตั้ง
ค่ะ
อืม
ลืม
ค่ะพอดีตั้งใจจะมาเที่ยวอะค่ะ
อ๋อวันวันอ๋อ
มามาทำบุญถึงพอได้พอเดินมาตรงนี้ถึงจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงได้ยินสองคนลูกสาวค่ะซึ่งก็เลยบนว่าถ้ามีโชคมีลาภจะซื้อชุดไทยมาถวายอะค่ะ
อืม ก็วันนี้เราก็
ซึ่ง
สมหวังแล้วนะ
ค่ะสมหวังค่ะก็เลยซื้อมาถวายทำตามสัญญาค่ะ
สมหวัง แล้วก็ทำตาม ทำตามสัญญาใช่ไหม
ครับนะครับไหว้ขอพรหลวงพ่อตรงนี้เลยครับเออตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพอกราบไหว้เสร็จแล้วมาตรงนี้ก็แวะมาเลยครับมีสายมงคลอ่าถ้าท่านจะเอาไปฝากลูกหลานว่าฝากพี่ฝากน้องอ่าเราก็เอาไปได้ครับ เราบริการ อ่าตรงนั้นเราก็ไปเทระฆังได้ครับไปเทระฆังที่บริเวณ วัดของเรานะครับสุขแล้วก็โชคลาภอยู่ในวัดจริงๆอ่าเรื่องจากไปที่อำเภอเรื่องจากเป็นเรือสำเภา พอแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมช่องเทียนครับอยู่ที่พระเรือครับที่ก็ พี่น้องประชาชนญาติโยมไปทุกวันครับ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ ลานเจดีย์ท่านถือว่าท่านเป็นเจ้าบ้าน เจ้าของ